ใช่
นะครับก็อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับนะโดยเฉพาะนักร้องเนี่ยลุ้นเหลือเกินนะครับพี่ปิยรัตน์ครับเรามาทบทวนสิทธิของนักร้องนะฮะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์คณะกรรมการหลายๆท่านบอกว่านักร้องที่ผ่านเวทีนี้เนี่ยนะครับภูมิใจแทนอบจนครพนมนะครับเพราะว่าที่ผ่านเนี่ยถึงจะไม่ได้ลำดับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเนี่ยผ่านเวทีนี้ถือว่าเป็นนักร้องที่มีคุณภาพ
ค่ะ มีคุณภาพมี
เดี๋ยว
ครับ
ประสบการณ์แน่นอนนะคะ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งหัวหน้าปิยรัตน์หนุ่มต้นต่อนักร้องประกวดทุกคนทุกรุ่น
ค่ะ
นั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในเต็นท์ประรำพิธีครับ
ค่ะเชิญเลยนะคะนักร้องทุกท่านนะคะมาที่ด้านหน้าเวทีได้เลยตอนนี้เรา
เข้ามานั่งในเต็นท์เลยนะครับเพราะว่าเวลาประกาศผลรางวัล
จะประกาศผลการประกวดแล้ว
นะครับเราจะได้จัดลำดับขึ้นรับรางวัลได้อย่างรวดเร็ว เชิญเลยครับ
ค่ะเชิญกองเชียร์ด้วยนะคะมาด้านหน้าเวทีเก้าอี้ยังว่างอยู่
ใครใครยังกินขนมยังเฉยอยู่นี่ถือว่าสละสิทธิ์นะครับเราจะข้ามการประกาศผลไป
ค่ะตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านก็อยู่ที่ด้านหน้าเวทีแล้วพร้อมที่จะมอบรางวัลให้กับนักร้องทุกคนแล้วนะคะ
เชิญเลยครับ
เชิญนักร้องทุกท่านด้านหน้าเวทีตอนนี้เลยค่ะผลคะแนนกำลังเดินทางมาตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เชิญเลยนะคะรวมทั้งกองเชียร์ด้วยนะคะ แฟนคลับทุกท่านนะคะด้านหน้าเวทีได้เลยท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังการถ่ายทอดเสียงการประกวดร้องเพลงที่เวทีชั่วคราวหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมอยู่ณขณะนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมก็ต้องกราบขอบพระคุณแทนท่านดรสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมทุกๆท่านนะคะที่ได้
ครับ
อนุมัติงบประมาณนะคะในการจัดสรรงบประมาณมาดำเนินโครงการนี้ค่ะน้องถนอมชัยคะ
ครับผม ครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ให้โอกาสนะครับเนาะนักร้องหลายท่านเนี่ยนะครับเสียดายโอกาสนะพี่ปิยรัตน์เพราะบางคนเนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยนะฮะมาครั้งแรกเสร็จตกรอบเนี่ยไม่เอาละ
ค่ะ ไม่ได้แล้วก็ไม่เอานะคะ
นะเราดูนักร้องอาชีพนะครับไปดูประวัติของแต่ละท่าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับหรือว่าจะเป็นคุณหญิงลีเนี่ยชีวิตเขาไม่ใช่ว่าปั๊บมานะครับ
ค่ะ ลำบากมากนะคะกว่าที่จะประสบผลสำเร็จค่ะ
เราจะเห็นเขาประสบความสำเร็จเลย ไม่ใช่นะฮะเขาล้มลุกคลุกคลานในวงการ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะหาโอกาสหาจังหวะให้กับชีวิตฉะนั้นแล้วก็นะฮะตกรอบปีนี้
ค่ะ ก็ฝึกฝนใหม่นะคะเพื่อที่จะมาต่อสู้ในปีหน้านะคะ
ฝึกฝนใหม่ ครับผม
ความพยายามความอุตสาหะความวิริยะอดทนเท่านั้นนะคะที่จะทำให้นักร้องทุกคนเดินไปสู่ฝันของตัวเองนะคะ และทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมโดยการนำของท่านดรสมชอบนิติพจน์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมรวมทั้งท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกๆท่านนะคะก็ยังพร้อมที่จะให้การสนับสนุนดำเนินโครงการนี้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมยังให้การ ต้อนรับยังตอบรับนะคะยังที่จะต้องการให้ท่านดรดำเนินโครงการนี้ต่อไปนะคะ
ครับขออนุญาตหัวหน้าปิยรัตน์แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ได้รับการส่งซิกจากทีมงานถ่ายทอดสดบอกว่าเราเหลือเวลาในการถ่ายทอดสดอีกสิบนาทีเพราะฉะนั้นการประกาศผลของเราคงไม่ทันที่จะประกาศออกอากาศแล้ว
ค่ะ
จึงต้อง
ตอนนี้ผลคะแนนมาหรือยังคะ
ยังยัง <laughs> คือคณะกรรมการเราไม่รู้ว่ามีการถ่ายทอดถึงเวลาเท่าไหร่ ก็เลยใช้เวลา
ค่ะ
การกรองกันนานไม่น่าจะทันแล้วล่ะผมก็เลยขอถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทางบ้านได้ทราบว่า ผลการประกวดเพลงการร้องเพลงลูกทุ่งในวันนี้ ผมจะนำไปรายงานคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
สอง
อาจารย์จะเอาเสียงการถ่ายทอดที่บันทึกไว้นะไปไปออกได้ไหมคะอาจารย์
วันอาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้านะคะ
ในวันอาทิตย์หน้านะครับผมจะนำเสียงบรรยากาศสดๆนะครับจากที่นี่บันทึกไปแล้วก็ออกอากาศให้ในช่วงสิบโมงถึงเที่ยง
ค่ะ
แบบนี้แหละครับในช่วงรายการของผมเองทางสทรเจ็ดแต่ว่าผลเนี่ยพี่น้องคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านสามารถติดตามรับฟังได้
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ ในคืนนี้
ทางสทรเจ็ดนครพนมคืนนี้รายการอาจารย์บรรจบสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
และวันพรุ่งนี้ทุกรายการของสทรเจ็ดจะช่วยกันประกาศผล จากที่เราสรุปวันนี้ให้ทราบนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับวันนี้คงไม่ทันแล้ว
ค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเราแก้ปัญหาไป
ครับ
ซึ่งผลคะแนนนะคะคณะกรรมการคงต้องใช้เวลาในการพิจารณากลั่นกรองเป็นพิเศษเนื่องจากว่านักร้องที่เข้ามาในชิงชนะเลิศในรอบนี้ทั้งสามรุ่นด้วยกันนะคะล้วนแต่ทำความหนักใจให้กับคณะกรรมการนะคะเสียงใกล้เคียงกันมากค่ะน้องถนอมชัย
ครับ ครับผม
คณะกรรมการพยายามที่จะตัดนะคะส่วนที่เป็นส่วนบกพร่องออกเพื่อที่จะหาคนที่ดีที่สุดนะคะเพื่อได้รับรางวัลชิงชนะเลิศในในรอบนี้
ครับ